ใจสงบ ชีวิตเบา ไม่ใช่เพราะโลกเงียบลง แต่เพราะใจเราไม่วิ่งไล่โลกเหมือนเดิม ในแต่ละวัน คุณเคยสังเกตไหม ว่าใจของเราถูกดึง ถูกฉุด ถูกเร่ง ตั้งแต่ลืมตาตื่น จนถึงหลับตาลงอีกครั้ง ข่าวสารที่ถาโถม คำพูดของผู้คน ความคาดหวัง ความกลัว ความไม่แน่นอน ทั้งหมดนี้ทำให้ชีวิตหนักขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว เราวิ่งตามความสำเร็จ แต่กลับไม่ทันได้ถามใจ ว่าแท้จริงแล้ว เรากำลังเหนื่อยหรือไม่ เราพยายามควบคุมทุกอย่าง แต่ลืมควบคุมสิ่งสำคัญที่สุด คือ ความคิดของตัวเอง เคยถามตัวเองไหม ว่าทำไมมีทุกอย่าง แต่ใจกลับไม่เบาทำไมมีเวลามากขึ้น แต่ความสุขกลับน้อยลง หรือแท้จริงแล้ว ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เราขาด แต่เกิดจากสิ่งที่ใจเราแบกไว้มากเกินไป ถ้าในวันนี้ คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนัก รู้สึกวุ่นวาย ขอให้คุณหยุดฟังตรงนี้สักครู่ หายใจเข้าช้าๆ แล้วหายใจออกยาวๆ เพราะคลิปนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อสอนให้คุณหนีโลก แต่เพื่อชวนคุณกลับมาอยู่กับใจของตัวเอง ใจที่สงบไม่ใช่ใจที่ไม่มีปัญหา แต่คือใจที่ไม่ปล่อยให้ปัญหากลืนกินชีวิต ชีวิตที่เบา ไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีภาระ แต่คือชีวิตที่รู้ว่าอะไรควรแบก และอะไรควรวาง ในคลิปนี้เราจะค่อยๆเดินไปด้วยกัน สำรวจใจ ตั้งคำถามกับชีวิต และเรียนรู้การวางอย่างไม่ต้องฝืน ถ้าคุณพร้อมแล้ว ขอให้คุณเปิดใจ และฟังด้วยใจที่ไม่ต้องรีบ เพราะบางคำตอบไม่ได้ต้องการความเร็ว แต่ต้องการความนิ่ง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่พื้นที่เล็กๆ ที่ไม่มีการตัดสิน ไม่มีถูก ไม่มีผิด มีเพียงเสียงกับใจของคุณ ผมขอเป็นเพียงเสียงหนึ่งที่คอยเตือนคุณเบาๆว่า คุณไม่จำเป็นต้องเก่งขึ้นทุกวัน ไม่จำเป็นต้องแข็งแรงตลอดเวลา บางวันแค่สงบให้เป็น ชีวิตก็เบาลงได้แล้ว และคำถามแรกที่ผมอยากฝากไว้ให้คุณคิดก่อนที่เราจะเดินต่อไปด้วยกันคือ วันนี้ ใจของคุณกำลังแบกอะไรอยู่บ้าง โดยที่คุณไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองวางมันลงเลย ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ ขอให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ได้เดินอยู่ลำพัง และการเลือกสงบอาจเป็นการตัดสินใจที่ส่งพลังที่สุดในชีวิตของคุณเอง เมื่อคำถามนั้นค่อยๆก้องอยู่ในใจ อย่าเพิ่งรีบหาคำตอบ เพราะบางคำตอบไม่ต้องใช้ความคิด แต่ต้องใช้ความรู้สึก หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าความสงบ คือการปิดตาไม่รับรู้อะไร คือการหนีปัญหา คือการทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น แต่ความจริงแล้ว ความสงบที่แท้ คือการมองเห็นทุกอย่างอย่างชัดเจน โดยไม่ถูกมันครอบงำ คุณยังเจอปัญหาเหมือนเดิม ยังมีภาระเหมือนเดิม ยังต้องทำงาน ต้องดูแลคนรอบข้าง ต้องรับผิดชอบชีวิต แต่ต่างกันตรงที่ ใจคุณไม่ดิ้น ไม่ต้าน ไม่ต่อสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลา ลองสังเกตตัวเองดู เวลามีเรื่องมากระทบ อะไรเกิดขึ้นเป็นอย่างแรก หัวใจเต้นแรง ความคิดวิ่งเร็ว คำถามมากมายผุดขึ้นมา กลัวจะผิดพลาด กลัวจะไม่พอ กลัวจะเสีย กลัวจะพัง ทั้งหมดนี้ยังไม่ใช่ปัญหา แต่คือปฏิกิริยาของใจ และปฏิกิริยานี้เองที่ทำให้ชีวิตหนัก เพราะเรามักแบกเรื่องที่ยังไม่เกิด ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหัวของเราเอง เราทุกข์กับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ เรากังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ในขณะที่ปัจจุบันกำลังถูกละเลย ใจที่สงบจึงไม่ใช่ใจที่คิดน้อย แต่คือใจที่รู้ทันความคิด รู้ว่าอันไหนเป็นความจริง อันไหนเป็นเพียงความกลัว รู้ว่าเรื่องไหนควรจัดการ และเรื่องไหนควรปล่อยให้มันผ่านไป ชีวิตจะเบาลงทันที เมื่อคุณหยุดเถียงกับความจริง ฝนตกก็ยอมรับว่าฝนตก คนไม่เข้าใจก็ยอมรับว่าคนไม่เข้าใจ สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ก็วางลง ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะฉลาดพอที่จะไม่เสียพลังกับสิ่งที่เราเปลี่ยนไม่ได้ ลองถามตัวเองอีกครั้ง ว่าในแต่ละวัน คุณใช้พลังใจไปกับอะไร กับการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นหรือไม่ กับการโทษตัวเองในสิ่งที่ผ่านมาแล้วหรือไม่ กับการคาดหวังให้ทุกอย่างเป็นอย่างที่ใจต้องการหรือไม่ ถ้าใช่ นั่นแหละ คือต้นเหตุของความหนัก ชีวิตไม่ได้หนักเพราะงาน แต่หนักเพราะใจต่อต้านงาน ชีวิตไม่ได้ทุกข์เพราะคนอื่น แต่ทุกข์เพราะใจอยากให้เขาเป็นอีกแบบ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มยอมรับว่า โลกไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างใจ แต่ใจเราสามารถเลือกว่าจะอยู่กับโลกอย่างไร เมื่อนั้นความเบาจะเริ่มเกิดขึ้น การวางไม่ใช่การทิ้ง แต่คือการถืออย่างพอดี ถือเท่าที่จำเป็น ถือเท่าที่ไหว และรู้จักปล่อยเมื่อมันหนักเกินไป คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ให้ใครเห็นคุณค่าตลอดเวลา เพราะการพยายามพิสูจน์ คือภาระที่ใจแบกโดยไม่รู้ตัว คุณมีคุณค่าโดยไม่ต้องเปรียบเทียบ โดยไม่ต้องแข่งขัน โดยไม่ต้องเหนือกว่าใคร แค่เป็นคุณในแบบที่ไม่หลอกตัวเอง ก็เพียงพอแล้ว ลองหยุดถามว่า เขาจะคิดกับเราอย่างไร แล้วหันมาถามว่า เรากำลังดูแลใจตัวเองดีพอหรือยัง เพราะไม่มีใครอยู่กับคุณตลอดชีวิต เท่ากับใจของคุณเอง ถ้าใจยังถูกรบกวน ชีวิตก็จะถูกรบกวน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หรือมีอะไร ความสงบจึงไม่ใช่ของหายาก แต่มักถูกมองข้าม มันอยู่ในลมหายใจที่คุณไม่เคยให้ความสำคัญ อยู่ในช่วงเวลาธรรมดาที่คุณรีบผ่านมันไป อยู่ในความเงียบที่คุณไม่กล้าเผชิญ หลายคนกลัวความเงียบ เพราะความเงียบทำให้ได้ยินเสียงใจตัวเองชัดขึ้น เสียงของความกลัว ความเสียใจ ความไม่มั่นใจ แต่ถ้าคุณกล้าฟังโดยไม่ตัดสิน ไม่หนี ไม่กดมันลง คุณจะพบว่า เสียงเหล่านั้นไม่ได้ต้องการทำร้ายคุณ แต่มันต้องการการรับฟัง และเมื่อใจได้รับการรับฟัง มันจะค่อยๆสงบลงเอง ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องฝืน เหมือนน้ำที่ขุ่น ถ้าคุณไม่ไปกวน มันจะใสขึ้นเองตามธรรมชาติ ชีวิตก็เช่นกัน ยิ่งเราพยายามจัดการทุกอย่าง ยิ่งวุ่น ยิ่งเรายอมปล่อยให้มันเป็นในแบบที่ควรเป็น ชีวิตยิ่งเรียบง่าย นี่ไม่ใช่คำสอน แต่คือการชวนคุณทดลองอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยน เริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่น การหยุดหายใจลึกๆก่อนตอบโต้ใคร การยอมรับความรู้สึกโดยไม่รีบแก้ไขมัน การให้อภัยตัวเองในวันที่ยังไม่ดีพอ ทุกก้าวเล็กๆเหล่านี้กำลังทำให้ชีวิตคุณเบาลงโดยที่คุณอาจยังไม่ทันสังเกต อย่าดูถูกพลังของความสงบ เพราะคนที่ใจสงบไม่ใช่คนที่แพ้โลก แต่คือคนที่ไม่ให้โลกควบคุมหัวใจ เมื่อใจนิ่ง การตัดสินใจจะชัด เมื่อใจเบา ทางเดินจะปรากฏ คุณจะรู้ว่าควรเดินต่อ หรือควรหยุดพัก โดยไม่ต้องฝืน และไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงไหนของชีวิต ขอให้จำไว้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเร่งให้เหมือนใคร ไม่จำเป็นต้องถึงเส้นชัยพร้อมกับคนอื่น ชีวิตไม่ได้วัดกันที่ความเร็ว แต่วัดกันที่เรายังรักษาใจระหว่างทางได้หรือไม่ ถ้าวันนี้คุณยังฟังอยู่ ผมอยากให้คุณรู้ว่า การเลือกกลับมาดูแลใจไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือการเปลี่ยนทิศทางชีวิต จากความหนักไปสู่ความเบา และจากความวุ่นวายไปสู่ความสงบ จากนี้ไป ไม่ว่าคุณจะเจออะไร ขอให้คุณถามตัวเองเสมอว่า เรื่องนี้ควรค่าแก่การแบกไว้ในใจ หรือถึงเวลาที่ควรวางแล้ว เพียงแค่คำถามนี้อาจทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปตลอดกาล ใจสงบ ชีวิตเบา ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะคุณเริ่มเปลี่ยนวิธีอยู่กับโลก และนั่นคือพลังที่แท้จริงที่อยู่ในตัวคุณมาตลอดเวลา เมื่อคุณเริ่มมองเห็นพลังนั้น พลังที่ไม่ได้มาจากการควบคุมทุกอย่าง แต่เกิดจากการรู้จักวางใจ คุณจะเริ่มเข้าใจว่า หลายเรื่องในชีวิตไม่จำเป็นต้องชนะ ไม่จำเป็นต้องเอาชนะ ไม่จำเป็นต้องได้คำตอบในทันที บางเรื่องแค่ยอมรับว่ามันเป็นเช่นนี้ ใจก็คลายลงแล้วครึ่งหนึ่ง มนุษย์เรามักเหนื่อย ไม่ใช่เพราะทำมาก แต่เพราะคิดมาก ไม่ใช่เพราะแบกภาระ แต่เพราะแบกความคาดหวัง คาดหวังกับตัวเอง คาดหวังกับคนอื่น คาดหวังกับโลก จนลืมถามว่า ใจของเรารับไหวหรือไม่ คุณอาจไม่เคยสังเกต แต่ทุกครั้งที่คุณพูดกับตัวเองแรงๆ ทุกครั้งที่คุณตำหนิตัวเอง ทุกครั้งที่คุณไม่อนุญาตให้ตัวเองพัก สิ่งเหล่านั้นกำลังทำให้ชีวิตหนักขึ้น โดยที่ไม่มีใครเห็นนอกจากใจของคุณเอง ใจที่สงบไม่ใช่ใจที่ไม่รู้สึก แต่คือใจที่ไม่ทำร้ายตัวเองเพราะความรู้สึก คุณมีสิทธิ์เหนื่อย มีสิทธิ์ท้อ มีสิทธิ์อ่อนแอ โดยไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะการเป็นมนุษย์ไม่ใช่การต้องแข็งแรงตลอดเวลา แต่คือการเรียนรู้จะอ่อนโยนกับตัวเองในวันที่ไม่ไหว หลายคนพยายามเข้มแข็งจนลืมฟังเสียงข้างใน และเมื่อวันหนึ่ง ใจส่งสัญญาณผ่านความว่างเปล่า ความเบื่อหน่าย ความหมดแรง เรากลับสงสัยว่าทำไมชีวิตถึงเป็นแบบนี้ ทั้งที่จริงแล้ว ใจแค่ต้องการบอกว่า ถึงเวลาพักแล้ว ถึงเวลาวางแล้ว ลองจินตนาการดูว่า ถ้าคุณแบกของหนักเดินทางไกล โดยไม่เคยหยุดพักเลย ร่างกายจะเป็นอย่างไร ใจของคุณก็ไม่ต่างกัน มันเหนื่อยมานาน เพียงแต่คุณไม่เคยหยุดเพื่อฟังมันอย่างจริงจัง ความสงบจึงไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่คือวิธีเดิน เดินช้าลง มองให้ลึกขึ้น รู้เท่าทันความคิด ไม่ด่วนตัดสินตัวเอง เมื่อใจเริ่มนิ่ง คุณจะเห็นว่า หลายเรื่องที่เคยใหญ่โต แท้จริงแล้วมันเล็กกว่าที่คิด หลายความกลัวไม่ได้เกิดจากความจริง แต่เกิดจากจินตนาการที่ใจสร้างขึ้นเอง และเมื่อคุณไม่ตามไปกับมัน มันจะค่อยๆจางหาย การฝึกใจไม่ใช่การทำให้ใจว่างเปล่า แต่คือการไม่เติมสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่เติมการเปรียบเทียบ ไม่เติมการโทษตัวเอง ไม่เติมความคิดซ้ำซากที่ทำร้ายหัวใจ คุณไม่จำเป็นต้องคิดบวกตลอดเวลา แค่คิดจริง คิดตามความเป็นจริง โดยไม่เติมอารมณ์เกินจำเป็น นี่แหละ คือความเรียบง่ายที่ทรงพลัง เมื่อคุณยอมรับว่าทุกอย่างมีขึ้นมีลง คุณจะไม่ตกใจเมื่อชีวิตไม่เป็นไปตามแผน เมื่อคุณเข้าใจว่าทุกความรู้สึก มาแล้วก็ไป คุณจะไม่กลัวที่จะรู้สึก และเมื่อคุณไม่กลัวความรู้สึก ใจจะไม่ดิ้น ไม่หนี ไม่ต่อต้าน ความเบาจึงเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องพยายาม คุณจะเริ่มใช้ชีวิตด้วยความพอดี ไม่เร่ง ไม่ฝืน ไม่กดดัน ทำในสิ่งที่ควรทำ พักเมื่อควรพัก ยอมรับในสิ่งที่เป็น และที่สำคัญ คุณจะเริ่มพูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนขึ้น แทนที่จะถามว่าทำไมฉันถึงไม่เก่งเหมือนคนอื่น คุณจะถามว่า วันนี้ฉันดูแลใจตัวเองดีพอหรือยัง แทนที่จะโทษตัวเองในสิ่งที่พลาด คุณจะเรียนรู้จากมันอย่างไม่ทำร้ายใจ ชีวิตไม่ได้ต้องการคนที่สมบูรณ์แบบ แต่ต้องการคนที่ไม่ทอดทิ้งตัวเองระหว่างทาง ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกหนัก อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าชีวิตคุณล้มเหลว บางทีมันอาจเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังโต และต้องเปลี่ยนวิธีใช้ชีวิต โตจากการเอาชนะ มาเป็นการเข้าใจ โตจากการฝืนมาเป็นการฟัง โตจากการแบกทุกอย่างมาเป็นการเลือกแบก
และเลือกวาง ไม่มีใครสอนเราเรื่องการวางใจ เราจึงใช้เวลาทั้งชีวิตเรียนรู้มันด้วยตัวเอง ผ่านความผิดหวัง ผ่านความสูญเสีย ผ่านวันที่ไม่เป็นอย่างหวัง แต่ทุกประสบการณ์ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายเรา มันเกิดขึ้นเพื่อสอนให้เราเบาลง เบาลงจากอัตตา เบาลงจากความคาดหวัง เบาลงจากความยึดมั่น จนเหลือเพียงสิ่งที่สำคัญจริงๆ ลมหายใจ ช่วงเวลานี้ และใจที่ยังมีชีวิต ถ้าคุณเริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้ คุณจะไม่รีบใช้ชีวิตเหมือนเดิมอีก
คุณจะใช้เวลากับสิ่งที่มีความหมาย มากกว่าสิ่งที่เสียงดัง คุณจะฟังใจมากกว่าฟังเสียงรอบข้าง และคุณจะเข้าใจว่า ความสุขไม่ใช่การได้ทุกอย่าง แต่คือการไม่ต้องการมากเกินไป ใจสงบไม่ได้ทำให้ชีวิตหยุด แต่มันทำให้ชีวิตเคลื่อนไปอย่างมีทิศทาง ชีวิตเบาไม่ได้แปลว่าไม่มีภาระ แต่แปลว่า ใจไม่ถูกกดทับ จากตรงนี้ไป ไม่ว่าคุณจะเจออะไร ขอให้คุณจำไว้เสมอว่า คุณไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่าง คุณไม่จำเป็นต้องตอบทุกคำถาม คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองให้โลกทั้งใบเห็น แค่คุณไม่ทิ้งใจตัวเอง ก็เพียงพอแล้ว และถ้าคืนนี้คุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ในความเงียบ ขอให้ความเงียบนั้นไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นพื้นที่ที่ใจคุณได้พัก ได้วาง และได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง เพราะเมื่อใจสงบ ชีวิตจะค่อยๆเบา โดยที่คุณไม่ต้องวิ่งหนีอะไรเลย และเมื่อความเงียบนั้นเริ่มทำหน้าที่ของมัน คุณจะสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน ความนิ่งที่ไม่ได้อึดอัด ความว่างที่ไม่ได้โดดเดี่ยว แต่เป็นความว่างที่เปิดพื้นที่ให้ใจได้หายใจอย่างแท้จริง ในความเงียบนั้น คุณอาจเริ่มเห็นตัวเองชัดขึ้น ไม่ใช่ตัวตนที่โลกคาดหวัง ไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่ต้องรักษา แต่คือคุณในสภาพที่ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องอธิบาย และบางที คุณอาจพบว่า สิ่งที่คุณตามหามาทั้งชีวิต ไม่ได้อยู่ไกลเลย มันอยู่ตรงนี้ ในช่วงเวลาที่คุณหยุด และยอมอยู่กับตัวเอง
หลายคนใช้ชีวิตเหมือนกำลังหนีอะไรบางอย่าง หนีความรู้สึก หนีความคิด หนีความจริงบางด้านของตัวเอง เราจึงทำตัวให้ยุ่ง ทำให้ไม่มีเวลาเงียบ ไม่มีเวลาฟังใจ เพราะกลัวว่าถ้าเงียบลงเมื่อไหร่ บางอย่างจะผุดขึ้นมา แต่ความจริงคือ สิ่งที่ผุดขึ้นมาไม่ใช่ศัตรู มันคือข้อความที่ใจพยายามบอกคุณมานาน บางความเศร้าไม่ได้ต้องการคำปลอบ แค่อยากถูกยอมรับ บางความกลัวไม่ได้ต้องการการแก้ไข แค่อยากให้คุณอยู่ด้วย และเมื่อคุณไม่หนี ไม่ผลักไส ไม่ทำเป็นไม่เห็น สิ่งเหล่านั้นจะค่อยๆเบาบางลงเอง เพราะความรู้สึกเหมือนคลื่น มันมา แล้วมันก็ไป ถ้าคุณไม่ว่ายต้าน ไม่ดิ้น ไม่กลัว ใจที่สงบ จึงไม่ใช่ใจที่ไม่มีคลื่น แต่คือใจที่ไม่จมไปกับคลื่น เมื่อคุณเข้าใจตรงนี้ คุณจะไม่ตกใจเมื่อวันหนึ่งใจไม่ดี คุณจะไม่ตื่นตระหนก เมื่อรู้สึกว่างเปล่า หรือไม่รู้จะไปทางไหน คุณจะบอกตัวเองได้ว่า ไม่เป็นไร นี่ก็เป็นแค่ช่วงหนึ่ง และความเข้าใจนี้จะทำให้คุณอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น คุณจะไม่เร่ง ไม่กดดัน ไม่ด่าว่าตัวเองในวันที่ยังไม่พร้อม เพราะคุณรู้แล้วว่า ทุกอย่างมีจังหวะของมัน เหมือนดอกไม้ที่ไม่ได้บานเพราะถูกเร่ง แต่บานเพราะถึงเวลา ชีวิตของคุณก็เช่นกัน คุณไม่จำเป็นต้องรู้คำตอบของทุกเรื่องในตอนนี้ บางคำตอบจะมาเองเมื่อใจคุณนิ่งพอ หลายครั้งที่เราหลงคิดว่าเราต้องแก้ชีวิตด้วยการเปลี่ยนโลก เปลี่ยนคนอื่น เปลี่ยนสถานการณ์ แต่แท้จริงแล้ว สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตได้มากที่สุด คือท่าทีของใจที่เรามีต่อทุกสิ่ง เมื่อใจต่อต้าน ทุกอย่างจะหนัก เมื่อใจยอมรับ หลายอย่างจะเบา ไม่ใช่เพราะมันง่ายขึ้น แต่เพราะใจไม่เพิ่มน้ำหนักให้มันอีก คุณอาจเริ่มเห็นว่า ความสุขไม่ใช่เรื่องใหญ่โต ไม่จำเป็นต้องพิเศษ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ มันอาจอยู่ในการได้ดื่มน้ำอุ่นๆ อย่างไม่รีบ การได้เดินช้าๆ โดยไม่ต้องเช็คโทรศัพท์ การได้อยู่เงียบๆ โดยไม่รู้สึกผิด สิ่งเล็กๆเหล่านี้เคยมีอยู่แล้ว แต่เราไม่เคยอยู่กับมันจริงๆ เพราะใจเรามักอยู่ข้างหน้า อยู่กับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรืออยู่ข้างหลัง กับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ใจที่สงบ คือใจที่กลับมาอยู่ตรงกลาง ตรงที่ร่างกายกำลังอยู่ ตรงที่ชีวิตกำลังเกิดขึ้น เมื่อคุณเริ่มอยู่กับปัจจุบัน คุณจะไม่รู้สึกว่าชีวิตขาดอะไร เพราะสิ่งที่มีมันเพียงพอ และเมื่อความพอเกิดขึ้นในใจ ความโลภ ความอยาก ความเร่ง จะค่อยๆคคลายตัว คุณจะไม่วิ่งเพื่อให้ได้มากขึ้น แต่จะเดินเพื่อรักษาสิ่งที่สำคัญ คุณจะเริ่มเลือก ไม่ใช่เพราะกลัวพลาด แต่เพราะเข้าใจตัวเอง เลือกงานที่ไม่ทำลายใจ เลือกความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องฝืน เลือกพักเมื่อร่างกายและใจร้องขอ นี่ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเคารพชีวิต เพราะไม่มีใครจะดูแลคุณได้ดี เท่ากับตัวคุณเอง เมื่อคุณเริ่มเคารพตัวเอง คุณจะไม่ยอมให้ใคร หรืออะไรทำร้ายใจคุณง่ายๆ ไม่ใช่เพราะคุณแข็งกร้าว แต่เพราะคุณชัดเจน ชัดเจนว่าอะไรควรรับ อะไรควรวาง อะไรควรปล่อยผ่าน ความสงบจะกลายเป็นเข็มทิศที่คอยบอกทาง ไม่ใช่ทางที่เร็วที่สุด แต่เป็นทางที่คุณไม่หลงตัวเอง และเมื่อวันหนึ่ง คุณต้องเผชิญกับความสูญเสีย ความผิดหวัง หรือความไม่แน่นอน คุณจะไม่แตกสลายเหมือนที่ผ่านมา คุณอาจเจ็บ อาจร้องไห้ อาจเสียใจ แต่คุณจะไม่หลงลืมตัวเอง คุณจะรู้ว่า แม้ทุกอย่างจะเปลี่ยน แต่ใจที่รู้จักว่างจะยังอยู่กับคุณเสมอ และนั่นคือสิ่งที่ไม่มีใครพรากไปจากคุณได้ ถ้าคุณกำลังฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้คุณภูมิใจในตัวเอง เพราะไม่ใช่ทุกคนจะกล้าหยุดเพื่อฟังใจตัวเอง ไม่ใช่ทุกคนจะยอมรับว่าตัวเองเหนื่อย และต้องการความสงบ การที่คุณอยู่ตรงนี้กำลังฟังกำลังเปิดใจ นั่นคือก้าวที่สำคัญมาก ก้าวที่พาคุณออกจากความวุ่นวาย กลับมาสู่ความเรียบง่าย และจากความหนัก กลับมาสู่ความเบา ขอให้จากนี้ไป ไม่ว่าคุณจะต้องเผชิญอะไร คุณจะไม่ลืมที่จะกลับมาหาใจ กลับมาหาลมหายใจ กลับมาหาความเงียบ กลับมาหาความจริงที่ไม่ต้องปรุงแต่ง เพราะในที่สุดแล้ว ชีวิตไม่ได้ต้องการให้คุณเป็นอะไร นอกจากเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่อยู่กับโลกอย่างไม่ทำร้ายตัวเอง ใจสงบไม่ใช่รางวัล แต่คือเพื่อนร่วมทาง ชีวิตเบาไม่ใช่ปลายทาง แต่คือผลลัพธ์ของการไม่แบกเกินจำเป็น และถ้าคืนนี้ หรือวันไหนก็ตาม คุณรู้สึกหลงทาง ขอให้คุณจำประโยคนี้ไว้ ไม่เป็นไร แค่กลับมาหาใจก็พอแล้ว เพราะทุกครั้งที่คุณกลับมา ชีวิตจะเบาลงอีกนิด และใจจะสงบขึ้นอีกหน่อย ทีละนิด อย่างที่มันควรจะเป็น ก่อนที่เสียงนี้จะค่อยๆเงียบลง ผมอยากให้คุณหยุดอยู่กับตัวเองอีกสักครู่ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องวิเคราะห์ ไม่ต้องรีบลุกไปไหน แค่หายใจเข้า ช้าๆ และหายใจออก ยาวๆ ถ้าวันนี้คุณได้อะไรกลับไปแม้เพียงเล็กน้อย ขอให้รู้ว่า นั่นเพียงพอแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตในคืนเดียว ไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกอย่างในคราวเดียว แค่ค่อยๆอยู่ ค่อยๆฟัง ค่อยๆวาง ชีวิตจะจัดการตัวมันเอง ขอให้จากนี้ไป ไม่ว่าคุณจะเจอวันที่หนัก หรือวันที่เบา คุณจะไม่ทอดทิ้งใจตัวเอง ขอให้คุณอ่อนโยนกับตัวเองให้มากกว่าที่เคย ให้อภัยตัวเองในวันที่พลาด และให้พื้นที่ใจได้พักบ้าง ถ้าคลิปนี้เป็นเหมือนที่พักเล็กๆ ให้คุณได้หยุดหายใจ ผมยินดีอย่างยิ่ง และหากวันไหนคุณรู้สึกวุ่นวายอีกครั้ง ขอให้คุณนึกถึงคำนี้ไว้ ใจสงบ ชีวิตเบา ไม่ใช่เพราะโลกง่ายลง แต่เพราะคุณไม่แบกมันทั้งหมดอีกต่อไป ขอให้ค่ำคืนนี้ หรือช่วงเวลาที่คุณกำลังฟัง เต็มไปด้วยความนิ่ง ความอบอุ่น และความเข้าใจในตัวเอง ขอให้คุณหลับอย่างสบาย หรือเดินต่ออย่างมั่นคง ด้วยหัวใจที่เบากว่าเดิม ขอบคุณที่ให้เสียงนี้ได้อยู่เป็นเพื่อนคุณ แล้วพบกันใหม่ในพื้นที่ที่ใจได้พัก สวัสดีครับ